โรนัลโด้เผยความในใจขอลายเซ็นชนาธิปโรนัลโด้ช็อกโลกฟุตบอล เขาประกาศว่า ผมอยากขอลายเซ็นชนาธิปปอ ใช่ คุณได้ยินไม่ผิด ในการสัมภาษณ์ครั้งล่าสุด CR7 เปิดเผยว่าเขาตกตะลึงมากเมื่อได้ดูการเคลื่อนไหวของชนาธิปในเจลีกอีกครั้ง โรนัลโด้พูดอย่างชัดเจนว่าเขาทำให้ผมนึกถึงตัวเองในช่วงพีค โรนัลโด้ถึงกับพูดถึงชนาธิปว่าเป็นนักเตะเร็วเหมือนสายฟ้าแลบ เก่งกาจเหมือนนักมายากล และสิ่งที่ทำให้โลกตะลึงคือ ผมอยากเจอชนาธิปจริงๆ เพื่อขอลายเซ็น ทันใดนั้นโซเชียลมีเดียของไทยก็ระเบิด มีคนนับพันแสดงความคิดเห็นว่าโรนัลโดคุณตื่นหรือยัง MessiThai ทำให้ CR7 คลั่งไคล้จริงๆ ชนาธิปหัวเราะและพูดว่าถ้าโรนัลโดขอลายเซ็น ผมจะขอลายเซ็นเขา2ใบ การพูดคุยครั้งนี้ทำให้แฟนบอลต่างชาติหัวเราะกันใหญ่ เพราะมันมีเสน่ห์มาก ตำนานฟุตบอลหลายคนพูดขึ้น โรนัลโดไม่ล้อเล่นนะ ชนาธิปมีพรสวรรค์จริงๆ โค้ชถึงกับประกาศ ถ้า CR7 มองชนาธิปเป็นแรงบันดาลใจ ฟุตบอลไทยกำลังจะพลิกโฉมหน้าใหม่ จะมีการพบกันระหว่าง CR7 กับ MessiThai ไหมนะ และถ้าโรนัลโดขอลายเซ็นจริงๆ นี่จะเป็นช่วงเวลาที่บ้าที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลเอเชีย